สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับมื้อนี้ก็มาพ้อกับครัวลุงต๊อด Channel ครับมื้อนี้เป็นวันหยุดนะครับผม เอามาจัดเมนูวันหยุดกันครับผม ที่เห็นอยู่ข้างหน้าบ่เป็นหยังนะครับ เป็นขาวๆ หน่อไม้พี่น้อง หน่อไม้ไผ่ป่าครับ บ้านเฮาจะส่งตรงจาก LA ครับผม <laughs> แม่เฒ่าส่งมาให้ครับ ช่วงนี้ก็หน้าฝน ฝนกำลังตกครับ บางพื้นที่ก็ฝนตกนะครับผม บางพื้นที่ก็ช่วงนี้ก็บ่ตกมาเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วนะครับ ช่วงนี้หน่อไม้ก็ถืกน้ำครับ ออกหน่อดีครับ ต้ม ลุงต๊อดก็หั่นบางๆ ครับ ยอดอ่อนๆ เลยเนี่ย นี่ครับ หั่นบางๆ หั่นให้ได้บางที่สุดครับ เดี๋ยวเราจะไปต้มกัน ลุงต๊อดก็กำลัง น้ำกำลังเดือดครับผม ต้มเอาความขมของหน่อไม้ครับ อยู่ในโตของมัน แล้วเราจั่งค่อยมาแกงครับ แกงแบบอีสานบ้านๆ แกงลาวๆ เลยครับ ใส่ปลาร้าน้ำหอมนัวๆ ใบแมงลักหอมๆ นะ รอติดตามนะครับผม เดี๋ยวเรามาต้มกันเลยครับ นี่ครับ น้ำเราก็เดือดแล้ว เอาหน่อไม้ลงครับ เอาลงไปต้มเลยครับ ต้มเอาความขมมันออกครับผม เดี๋ยวเวลาไปแกงเนาะมันจะบ่แซ่บ เพราะว่าหน่อไม้จะมีความขมในตัวของมันอยู่แล้วครับ ต้มประมาณครึ่งชั่วโมงครับ หรือว่าถ้ายังขมอยู่เราก็ต้มประมาณสองน้ำครับ <coughs> แล้วแต่คนมัก หน่อไม้อ่อนๆ เลยครับ จัก <coughs> บางๆ หรือว่าหั่นบางๆ ครับ ผู้ใดจักภาษาบ้านนอก ภาษาอีสาน จักว่าซั่น <laughs> หั่นบางๆ เลยครับ นะครับ โอ้ เต็มหม้อพอดีเลยพี่น้อง พี่น้อง หน่อไม้ยอดหน่ออ่อนๆ หน่อไม้สดครับ นี่เรียบร้อยครับ ต้มทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงหรือว่าสองน้ำครับ บางคนครับ ส่วนมากถ้าเป็นหน่อไม้ที่เป็นหน่อไม้ไผ่ป่า หน่อไม้เป็นหน่อจั่งซี้ มันความขมจะบ่ค่อยหลายครับ เราสิต้มน้ำเดียวก็ได้ครับ เดี๋ยวเราไปเตรียมเครื่องกันเลยครับ น้ำใบยะนาง ตำข้าวเบือ ตำพริก เดี๋ยวเราจั่งมาแกงหน่อไม้แบบบ้านๆ อีสาน แกงลาวๆ ใส่ปลาร้าครับผม รอติดตามนะครับ เอาละครับพี่น้องหลังจากที่เราต้มหน่อไม้แล้วครับผมนี่ ต้มให้ความขมมันออกไปครับ มันสิบ่มีความขมเลย มาที่นี่เราเอามาตำข้าวเบื่อครับ นี่ครับ ข้าวเหนียวเอาไปแช่น้ำครับ โขลกให้ละเอียดเลยครับ ใส่ไปเลย แล้วก็ตำครับ ถ้าผู้ใดมักข้นก็ใส่หลายครับ กินแบบ ใส่ข้าวเบื่อได้หลายครับตำ ข้นๆเลยใส่น้ำปลาร้าครับ มีทั้งลูกโดดนำเด้พี่น้องพุ่นน่ะ นี่บักพริกโพนเฮาครับ แต่ว่าอันนี้เฮาสิตำ บักพริกกะเหรี่ยงไอ้บักพริกจินดาเฮาสิตำลงใส่กับ หน่อไม้ครับ แกงกินใส่น้ำปลาร้าแซ่บๆเลยครับ นะ ที่เด็ดเฮาก็อยู่ตรงนี้ครับเนี่ย หอมๆขาดบ่ได้ครับผักกะแยงครับ ผักกะแยง แล้วก็ผักอีตู่ครับหรือว่าใบแมงลัก ใส่นี่หอมแปดบ้านเลยครับ <laughs> นะเดี๋ยวเราตำแป๊บนึงนะครับ นี่ครับพอเราตำ ข้าวเบื่อแหลกได้ที่แล้วเราก็สิเอาหน่อไม้เอา พริกลงครับ ตำพริกใส่เลยครับ โอ้ พริกจินดาครับ ตำใส่เลยครับ ตำให้แหลกไปเลยครับ ส่วนตัวนี้เป็นพริก กะเหรี่ยงหรือว่าพริกโพนครับบ้านเฮา เอาไว้ใส่ลูกโดดครับ ความเผ็ดก็ตามชอบครับไผมักเผ็ดก็ใส่หลายครับ บ่มีปริมาณกะเอาครับ เดี๋ยวเราไปแกงกันเลยครับรอหม้อเดือดครับผมน้ำใบยะนาง ต้ม ใบยะนางเราคั้นแล้วเรียบร้อยครับ ขึ้นหม้อเดี๋ยวรอน้ำเดือดครับผม เอาละครับพี่น้อง น้ำใบยะนางเราก็ต้มพอเดือดแล้ว เราก็เอาข้าวเบื่อครับ ข้าวเบื่อกับพริกที่เราโขลกไว้ครับเอาลงไปเลยครับ ต้ม <coughs> เอาลงไปก่อนครับ ใส่น้ำล้างโคกน้ำจักหน่อยครับ เสียบ มา รอน้ำเดือดครับผม จากนั้นก็เอาหน่อไม้ลงครับ หน่อไม้ที่เราต้มไว้ครับ ลงไปเลยครับ เรียบร้อย ปิดฝา รอน้ำเดือดครับพี่น้อง เราจะค่อยมาปรุงกันครับผม เอาละครับพี่น้อง น้ำเราก็เดือดแล้ว เรามาปรุงกันเลยครับผม นี่พี่น้อง คนๆเลยพุ่นน่ะ โอ้ มา อันดับแรกน้ำปลาร้าครับ ทัพพีหนึ่ง ใส่ไปเลยครับ บ่พอจั่งเติม อ่ะ แถมอีกหน่อยหนึ่งครับ โอ้ หอมๆเลยครับผม ตามด้วยน้ำปลาหน่อยหนึ่งครับ แล้วก็ผงชูรสครับ ตามชอบ ใส่หลายแซ่บหลายครับพี่น้อง ขาดบ่ได้ครับพี่น้อง ลูกโดด ใส่ไปเลย แถม <coughs> แถมพี่น้อง แถม <laughs> แถมลูกโดดใส่เผ็ดๆ โอ้ นะพี่น้อง หลังจากที่เราปรุงเสร็จสรรพเรียบร้อย เราก็มาชิมเบิ่งเลยครับ รสชาติสิโอเคบ่ เป็นจั่งใด แซ่บบ่นะครับ โอ้ หอม หอมปลาแดกห่วยๆแล้วครับผม โอ้ แซ่บแล้ว แซ่บแล้วพี่น้อง <coughs> ต่อไปก็ใส่ผักครับ ใบแมงลักครับ โรยลงไปเลย กะทีเด็ดครับ ผักกะแยงครับผม ผักกะแยงหอมๆ หลายๆ คนเห็นอาจจะคิดฮอดบ้านเนาะ โอ้ พี่น้อง หลายๆ คนเห็นอาจจะคิดฮอดบ้านเนาะพี่น้อง เอาละครับพี่น้อง เฮาเรียบร้อยแล้ว ใส่ผักกะแยงเข้าไปครับ นี่ โอ้ หอมห่วยๆ เลย หลายๆ หม่องหลายๆ บ่อนนะ ช่วงนี้ก็กำลังลงไฮ่ลงนาครับผม แกงกินยามมื้อเช้าหรือยามมื้อเที่ยงแซ่บๆ ซดฮ้อนๆ ครับผม ผู้อยู่ทางไกลบ้านก็อาจจะคิดฮอดบ้านนะครับผม แกงหน่อไม้ ใส่ผักกะแยงหอมๆ ช่วงนี้ก็หน้าไฮ่หน้านาครับ หลายหม่องกำลังตกกล้า <laughs> อ่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องครัวลุงต๊อด Channel สำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนครับ คลิปหน้าจะเป็นหยังครับ ติดตามไปได้ครับผม ขอบคุณครับ